สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันเช้าวันศุกร์ที่ 9 เนาะค่ะ มาพบกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล เช้าวันที่ 9 มาพบมาพ้อกันกับฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ มื้อวานนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอฟซีเฮา โชคหมานกันแน่บ่ เลขของเฮากับเข้าวิ่งอยู่ปกติกับ VIP เนาะค่ะ ปกติกับเข้า 3 อยู่หลักร้อยเนาะค่ะ สำหรับ VIP กับเข้า 9 บนล่างเนาะค่ะ มื้อวานนี้พี่น้องเอฟซีเฮาเป็นจังใด ได้ลุ้นได้โชคได้หมานกันแน่บ่ ก็ดีใจนำกับผู้โชคผู้หมานเนาะค่ะ ก็เสียใจนำกับผู้ที่บ่ได้บ่ถืกเนาะค่ะ เอาใหม่เนาะค่ะ มันสิมีมื้อของเฮาจักมื้อหนึ่งอยู่ล่ะค่ะ เอาใหม่มื้อนี้มาตามมาต่อมาเบิ่งกันใหม่ สำหรับเด็ดเด็ดเด่นเด่นของอาจารย์เฮา สำหรับเอฟซีที่คอมเมนต์มาว่าคือบ่ให้เด่นตัวเดียวแน่ ทุนบ่หลาย เพิ่นก็ว่ามาเนาะค่ะ มื้อนี้ทั้งอาจารย์เพิ่นก็เอาใจพี่น้องเอฟซีเฮาแล้วเด้อค่ะ เพิ่นเน้นให้ เน้นเน้นตัวเดียวนะอยู่ขวามือ เพิ่นสิขีดเส้นไว้ให้เด้อค่ะ สำหรับเอฟซีท่านใดอยากเล่นสองตัวก็เล่นคือเก่าล่ะค่ะ สองตัวมันก็มีโอกาสเข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็ว่าถ้าให้ตัวเดียวนี่มันก็โอกาสได้ขาเดียวเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เลยว่าให้ไว้สองตัวคือเก่านั่นละ แล้วแต่เอฟซีสิเล่น คันเอฟซีทุนหน่อยก็เล่นตัวเดียวที่เพิ่นเน้นไว้ให้นั่นล่ะเนาะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็สิมีเด่นเด่นเด็ดเด็ดตัวใดเฮาก็มาไปเบิ่งไปติดตามนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าสิมาให้แนวทางของเลขลาวคือกันเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งฮานอยไปก่อน สำหรับลาวของเฮามันก็เข้าเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างคือกันกับฮานอยเนาะค่ะ มื้อวานนี้ มื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าสิมาเว้ามาจากับพี่น้องเอฟซีด้วยตัวเองเนาะค่ะ เฮาก็จังคอยรอลุ้นรอเบิ่งรอติดตามนำเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งฮานอยของเพิ่นไปก่อน ฮานอยของเพิ่นเด่นเด่นเด็ดเด็ดสิมีตัวใดมาฝากพี่ฝากน้อง เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะคือฮานอยมื้อนี้ของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ พิเศษเพิ่นก็วิ่งไว้ให้ที่6กับ2เนาะค่ะ ที่เพิ่นเน้นให้คือ2เนาะค่ะ สำหรับ FC ที่ คอมเมนต์เข้ามาว่าคือบ่ให้เด็ดเด็ดตัวเดียวโลด ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่าให้ ตัวเดียวมันก็เข้าขาเดียวให้ไว้2ตัวนี่มันก็สิเข้าบนล่างเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่มักอยากเล่นตัวเดียวก็คือเล่นตัวที่เพิ่นเน้นไว้ให้นี่ล่ะค่ะคือตัวที่เพิ่นขีดเส้นไว้ให้นี่ล่ะค่ะ พิเศษของเพิ่น วิ่ง6กับ2เพิ่นก็เน้นให้ที่2เนาะค่ะ2ตัวของเพิ่นก็สิมี6 9 6 7 2 3 2 4นี่ล่ะค่ะคือพิเศษมื้อนี้ ปกติวิ่งก็สิมี4กับ0เนาะค่ะที่เน้นให้ก็คือ0เนาะค่ะ2ตัวก็สิมี5 4 8 0 5 7 8 4นี่ล่ะค่ะคือปกติของเฮา สำหรับ VIP วิ่งก็สิมี9กับ5ที่เน้นไว้ให้ก็สิมี5เนาะค่ะ2ตัวก็สิมี93 53 23 57นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮามื้อนี้ สำหรับพี่น้อง FC ที่ ถามเม่นถามเข้ามาว่า แม่นเบอร์ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันนี่บ่กับที่แอดลงไป แม่นอยู่ค่ะเบอร์เดียวกันนี่ล่ะค่ะเบอร์ไลน์กับเบอร์นี่เด้อค่ะพี่น้อง FC มีอีหยังกะโทรมาถามมาคุย อยากถามเรื่องอาจารย์เพิ่น แบบใดแนวทางของเลขจังใดกะสามารถโทรไลน์เข้ามา ในเบอร์นี้ล่ะค่ะ พี่น้อง FC เบอร์ไลน์กับเบอร์ที่แอดลงไปให้นี่เบอร์เดียวกันนี่ล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็มาพ้อกันกับฮานอยคือเก่าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ